เคยเป็นไหมทำงาน หก วันต่อหนึ่งสัปดาห์ ได้เวลาพักผ่อนแค่หนึ่งวัน และทุกอย่างต้องมาทำความสะอาดภายในบ้านตัวเองอีก ทำตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เราใช้เวลาการเก็บที่นอน ห้าถึงสิบ นาที สอง เก็บของออกจากห้องที่รกและสกปรก เราใช้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เป็นเวลาต่ำๆ อันดับที่สามเช็ดโต๊ะ เช็ดหน้าต่าง และเช็ดมุมตามมุมต่างๆ เราใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ อันดับที่สี่ถูบ้าน ล้างห้องน้ำใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาที และสุดท้ายเราใช้เวลาซักผ้าไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงแน่นอนค่ะ จะง่ายกว่าไหมถ้าเรามีข้อเสนอดีๆให้กับคุณ โดยที่ไม่ต้องเหนื่อยและมีเวลาพักผ่อนได้เต็มวัน บริษัทแม่บ้านดีๆเซอร์วิสช่วยคุณได้เพียงยกหูโทรศัพท์ โทรเลย ศูนย์หกหนึ่ง แปดสี่สาม เจ็ดหกหกหก ค่ะ หรือจะติดต่อเพจแม่บ้านดีๆเซอร์วิสก็ได้เช่นกัน